สวัสดีครับ พบกับช่อง TTK speed นะฮะวันนี้เราก็ จะมาชมรถคันหนึ่งนะฮะ
Okay.
เป็น รถปั้น ระยะ 3 เดือน แหมสนใจไอตี้ว่าเป็นรถอะไร เราไปชมกัน นี่ ดูเพลินๆนะครับ โซนิกครับโซนิกสายปั้น
Okay.
เรามาดูอะไรกันเนี่ยดีกว่า นี่ครับปั๊มแบมโบ้ นะครับ ฐานดำ แล้วก็ตัวจับปั๊มนะครับ อาจจะดูเพื่อนๆแล้วก็น็อต ทอง นิดหน่อยแล้วก็ไทเทนิดหน่อยนะ จะมาดูชุดล่างก่อนเราจะไล่ไปทีละอย่างนะครับ อาจจะติดขัดก็ขอโทษนะครับพอดีเพิ่งหัดถ่ายนะ
Okay.
แล้วก็ปั๊มล่าง ปั๊ม4 pot นะแบมโบ งาน CNC นะฮะ ครับแล้วก็แกนโชคทอง นี่มีอะไรอีกเนาะ แล้วลงมาแล้วก็มาเป็นโชค YSS แท้นะ มองเห็นหรือเปล่า อาจจะเห็นอยู่นะ มันมีอยู่ด้านในนู่นนะ แล้วก็เป็น ปั๊มกระทุ้งเดิม ทุ้งหลังนะ แล้วก็ถ่ายถักเอิน แล้วก็ คัน เบรก ของอะไรนะ บอสโซอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มีอาร์ม เป็นของ TAT นะ แล้วก็มาดูปั๊มหลังก็ เป็นน็อตทอง ปั๊มเบมโบ้นะปั๊มหลัง แล้วก็จานของนิชิน มั้งวะไม่แน่ใจเนี่ย อาจจะไม่ใช่ของนิชิน นี่ครับแล้วก็ เบาะเอกนาทองครับ แล้วก็ คาร์บอนท้ายนะครับ น่าจะเป็นคาร์บอนลายน้ำนะฮะ นานแล้วอันนี้ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะ มารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะ สภาพมันยัง 40% อยู่นะครับ เป็นรถสายปั้นนะ ว่าจะ ลงเครื่องใหญ่ๆไปเลย ยังไงก็ฝากติดตามช่อง TTK Speed นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวว่าจะเอารถไปบ้านแม่นะ ว่าจะถีบไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ